ล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ ขอโพสต์ถึงอดีตลูกสะใภ้แอฟ ทักษอร หลังพาน้องปีใหม่ไปเยี่ยมคุณปู่ถึงที่บ้าน เรียกได้ว่าแม้จะเลิกรากันไปเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอๆ สำหรับแอฟ ทักษอร และอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ โดยมีลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์ของฝั่งคุณแม่และฝั่งคุณพ่อนั่นเอง และเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันทางด้านแอฟ ทักษอร และสงกรานต์ เตชะณรงค์ เลิกรากันไปแล้ว น้องปีใหม่ก็อยู่กับคุณแม่ แต่ทางด้านแอฟ ทักษอร ก็ไม่ได้ปิดกั้นลูกสาวจากครอบครัวอดีตสามีแต่อย่างใด และยังส่งลูกๆไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าในวันหยุดอยู่บ่อยๆ รวมถึงเจ้าตัวก็เคารพและรักคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ และคุณย่าภัสรา เตชะณรงค์ ดังเช่นตอนเป็นลูกสะใภ้ แต่ก่อนหน้านี้กลับมีดราม่าขึ้นเบาๆ เมื่อทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ ได้โพสต์ข้อความขอให้น้องปีใหม่มาเจอปู่กับย่าบ่อยๆหน่อยโควิดหมดแล้ว จนโดนมองคล้ายสงกรานต์แซะแอฟ ทักษอร ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอร และลูกสาวน้องปีใหม่ ได้ไปหาคุณปู่ไพวงษ์ที่บ้าน โดยทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า หลังจากเปลี่ยนหัวเข่ามาได้ 6 อาทิตย์ หลานๆก็มาดูอาการว่าเดินได้หรือยัง อีกทั้งทางด้านแอฟ ทักษอร ยังได้เจอกับคุณย่าภัสรา เตชะณรงค์ และภูผา เตชะณรงค์ด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ